สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ประธานชมรมเครือข่ายปกป้องชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย นำสมาชิกชมรมเครือข่ายปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และถวายผ้าห่มองค์พระประธาน พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับประชาชนในพื้นที่เพื่อความเป็นสิริมงคลในการที่จะเริ่มต้นทำกิจกรรมขับเคลื่อนของชมรม พร้อมกันกับร่วมทำพิธีปฏิญาณตนต่อหน้าองค์พระธาตุนาดูนเพื่อแสดงความพร้อมใจในการที่จะขับเคลื่อนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้กลุ่มบุคคลที่คิดจะทำร้ายจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบัน มาดำเนินการใดๆสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นายเสกสกลระบุนะครับว่าการจัดกิจกรรมถือเป็นการเริ่มต้นจุดแรกของการขับเคลื่อนในนามชมรมเครือข่ายปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินทำความดีให้แก่แผ่นดินให้บ้านเมืองโดยยึดมั่นในการปกป้องสามสถาบันหลักของชาติทั้งนี้ยังยืนยันที่จะร่วมมือกับทางด้านนายอานนท์แสนนาถอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงปัจจุบันนั้นเป็นประธานหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันแห่งประเทศไทยในการขับเคลื่อนเพื่อปกป้องสถาบันและต่อสู้ไม่ให้ใครมาก้าวล่วงจาบจ้วงโดยจะจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในอีกหลายจังหวัดเราไปฟังบางช่วงบางตอนที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ หรือว่าแรมโบ้อีสานได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ
ผมพยายามที่จะบอกว่าท่านนายกเป็นคนดีจริงๆนะครับแต่ผมเองเนี่ยเมื่อมันมีข่าวเรื่องอะไรผมจะให้ท่านนายกเสียไม่ได้ ผมไปลาออกจากท่านนายกเองท่าน จริงๆแล้วท่านก็รักผมและห่วงใยผมแต่ผมเองก็อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันไม่มีอะไรเลยมันเป็นการพูดเล่นกับน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งซี้มากผมเป็นคนพาเขาเข้าพรรคเอง เป็นคนที่สนิทสนมที่สุดแต่ว่ามันก็พลาดตรงที่น้องเขาไปปล่อยปล่อยเสียงออกไปนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาแต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะผมไม่ได้มีความผิดอะไร ใครจะเรียกเชิญผมไปตรวจสอบหน่วยงานไหนผมไปผมไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าบางบางหน่วยงานเนี่ยนะครับที่เขามีความเป็นอาฆาตแค้นเราอยู่แล้วเนี่ยจะเรียกผมไปสอบผมไม่ไปแต่ถ้ากกตหรือหน่วยงานไหนที่เป็นส่วนราชการเนี่ยผมไปแต่ยังไม่มีใครเรียกไปนะครับยังไม่มีใครเรียกไปก็ไม่ต้องกังวล มันเป็นการ อาจจะเป็นเรื่องของ ฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยากจะให้ผมได้ออกมาทำงานขับเคลื่อนร่วมกับพี่น้องเราในเครือข่ายปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ร่วมกับ ทีมงานของ น้องอานนท์นะครับดรอานนท์แสงงานหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันกับทีมงานของ พี่ดาวอดิศรแล้วก็ทุกๆคนนะที่ที่ที่มาผมมีเครือข่ายอยู่ทุกภาคนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้มีแกนนำกลุ่มวิสาหกิจมีแกนนำกลุ่มผลท มีแกนนำกลุ่มปกป้องสถาบันมีแกนนำกลุ่มกองเชียร์ลุงตู่กองเชียร์นายกนะครับทุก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 พื้นที่นะครับเรามีความผูกพันกัน ผมจะอยู่ในตำแหน่งหรือไม่อยู่ตำแหน่งก็ยังสามารถที่จะประสานทำงานร่วมกับพวกเราได้ทุกคนอย่างสบายๆ สิ่งเดียวที่เราจะต้องเดินตาม ข้อที่หนึ่งคือนายกท่านเป็นคนดีนะครับข้อที่สองคือท่านนายกเป็นคนที่จงรักภักดีที่สุด นะครับและท่านนายกก็มีความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองคือต้องการที่จะให้พวกเรารวมพลังคนไทยเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะปกป้องชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์นี่คือหัวใจสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยผมไม่หวัง ตำแหน่งมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งไม่เป็นไร แต่ผมขอได้ทำงานกับคนดีๆอย่างท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาขอได้ทำงานดีๆร่วมมือในการที่จะร่วมมือขับเคลื่อนกับพี่น้องในการที่จะปกป้องแผ่นดินดูแลผืนแผ่นดินนะครับให้ใครจะมาเหยียบย่ำแผ่นดินไทยใครจะมาทำลายชาติทำลายศาสนาทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์พวกเรายอมไหมยอมไหมครับ
ไม่ยอม
ยอมไหมครับ
ไม่ยอม
ยอมไหมครับ
ไม่ยอม
พวกเราจะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวช่วยกันเราจะขับเคลื่อนไปทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างนี้นะครับวันนี้เรามาที่ มหาสารคามมาไหว้มายืนหยัดมาปฏิญาณตนนะครับเดี๋ยวเราจะนำกันเวียนเทียนต่อหน้าองค์พระธาตุนาดูนเพื่อขอบารมีให้พวกเราในการขับเคลื่อนทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และสิ่งสำคัญคือทำงานเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนในนามกลุ่มวิสาหกิจนะครับในนามกลุ่มวิสาหกิจ คนรักท้องถิ่นไทยนะครับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือในนามของชมรมเครือข่ายปกป้องด้วยอะไรที่จะช่วยให้ชาวบ้านมีลืมตาอ้าปากได้มีอยู่มีกินมีรายได้มีอาชีพมีการ พยุงครอบครัวได้พวกเราจะจับมือกันทำงานขับเคลื่อนไปผมมีทีมงานสจมีทีมงานนายกมาหลายจังหวัดนะครับมีทีมงานนายกอบตมีทีมงานเทศบาลมีทีมงานหลายๆฝ่ายนะครับมีทีมงานของอบจทีมงานของท้องถิ่นมีทีมงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับอะไรที่เราจะประสานงานกับรัฐบาลกับโครงการโครงการของงบประมาณลงมาสู่รากหญ้ามาสู่เกษตรกรมาสู่กลุ่มอาชีพนะครับโดยที่เราจะให้มหาวิทยาลัยเป็นเป็นแม่เป็นเป็นเป็นแม่งานให้นะครับในการที่ เข้าไปสู่การช่วยเหลือเราจะทำกันนะครับผ่านท้องถิ่นบ้างนะครับผ่านปกครองบ้างผ่านมหาวิทยาลัยบ้างนะครับผ่านหน่วยงานสำคัญสำคัญเราจะประสานขอโครงการจากรัฐบาลลงมาช่วยดูแลพี่น้องเราไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนรากหญ้าเราได้ได้มีโอกาสนะครับได้อยู่ดีกินดีในอนาคตและก็พวกเราก็ต้องเป็นหลักให้พวกให้ให้ให้รัฐบาลด้วยพวกเราก็ต้องเป็นกำลังสำคัญให้กับรัฐบาลโดยมีผมเองจะคอยช่วยเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยขับเคลื่อนร่วมกับพวกเรานะครับในโครงการของท้องถิ่นเช่นนายกอบตนะครับเช่นเทศบาลหรืออะไรต่างๆประสานโครงการอะไรมาเราก็จะขับเคลื่อนนะครับดูแลประสานงานหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือนะครับในการที่จะทำให้หมู่บ้านชุมชนท้องถิ่นนะครับได้มีการดูแลมีการพัฒนามีความเจริญนะครับในท้องถิ่นของตัวเองต่างๆเหล่านี้เราจะทำครับควบคู่ไปกับการสร้างรายได้สร้างความอยู่ดีดีให้พี่น้องประชาชนตามแนวนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทฤษฎีใหม่นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าสืบทอดมาจนถึงในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยเราจะต้องเดินหน้าขับเคลื่อนไปนะครับและสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราก็คือว่าเมื่อเราทำงานขับเคลื่อนกันจับมือกันเป็น เป็นเครือข่ายแล้วเนี่ย ขอให้พวกเราอยู่เรื่องเดียวคือ นะครับพยายามเอาเรื่องประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ในเรื่องของ การเอาความจริงมาพูดในเรื่องของการ ที่จะดูแลปกป้องสถาบันบูรพกษัตริย์ในประวัติศาสตร์ต้องเล่าความจริงประวัติศาสตร์ชาติไทยผืนแผ่นดินไทยได้คงอยู่ทุกวันนี้เพราะมีบูรพกษัตริย์ไทยได้รักษาไว้แลกด้วยเลือดเลือดเนื้อเลือดชีวิตอย่างไรให้เราศึกษาแล้วเราช่วยเป็นวิทยากรอย่าให้พวกสามกีบสามนิ้วพวกคิดจะทำลายพวกคิดจะล้มล้างมาตราหนึ่งหนึ่งสองพวกที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือพวกที่จะคิดนะครับ จาบจ้วงก้าวล่วงล้มล้างสถาบันมหากษัตริย์เนี่ยอย่าอย่าให้มันมีเกิดขึ้นมีก็เราก็ต้องหาแนวทางสกัดหาแนวทางขับเคลื่อนหาแนวทางปกป้องไม่ให้ไม่ให้เขาทำลายสถาบันเราให้ได้นะครับอย่าให้เขาทำลายสถาบันเราได้เราต้องช่วยกันนี่คือสิ่งที่ผมฝังตรงนี้ที่ผมจะเดินขับเคลื่อนร่วมกันนะครับขณะนี้เนี่ยผมเองในองค์กรภาคปกป้องสถาบันในเครือข่ายของกรุงเทพมหานครในโซเชียลอะไรต่างผมทำงานทุกเครือข่ายประสานกันทุกเครือข่ายดังนั้นเนี่ยพวกเราขอฝากตรงนี้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เมื่อเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วเนี่ยเราก็จะเหมือนวันนี้คือวันเริ่มสัญญาณสัญญาณที่ดีในการที่พวกเราทุกคนนะครับมาทำพิธีต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือองค์พระธาตุนาดูนนะครับท่านก็จะ ท่านก็จะนะครับดูแลคุ้มครองเราปกป้องเราและให้พวกเรานั้นนะครับได้ขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปได้นะครับก็ก็คิดว่าวันนี้เป็นสิ่งสัญญาณอันดับแรกที่พอดีมีเสียงแทรก นะ ควรจะให้ผมพูดจบก่อนค่อยค่อยประกาศ สู้กับอยากจะบอกว่านะครับเรามาปฏิญาณตนกันในวันนี้พร้อมกันเป็นจุดแรก วันนี้คือจุดแรกเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะไปที่ ที่อุดรธานีต่อเป็นจุดที่สองนะครับเป็นจุดที่สองผมจะไปกับดรอานนท์แสนน่านเป็นจุดที่สองในจุดนี้เป็นจุดแรกที่จัดวันนี้โดยการนำของคุณอดิศรวัฒนบุตรหรือหรือพี่ดาวของเราและคณะทุกคนนะฮะผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ทุกคนแหละที่มาร่วมงานกันในเครือข่ายของพวกเราทุกคนนะต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณผู้นำที่มาจากต่างจังหวัด ทราบข่าวว่ามาทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกตะวันตกนะครับแม้กระทั่งอีสานตอนบนอีสานตอนล่างมากันหมดเลยในวันนี้นี่คือหัวใจที่ผมอยากจะบอกว่าผมปลื้มใจมากแล้วถ้าท่านมีกิจกรรมในเรื่องของการที่จะรวมพลังเพื่อนะครับปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับหรือว่าจะตั้งหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันหรือนะครับจะรวมพลังกันเพื่อรักษาสถาบันนะครับเพราะเรายืนหยัดบอกว่าเราจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีนะครับเพื่อรักษาสถาบันเพื่อรักษาผืนแผ่นดินของเราเนี่ยเราขับเคลื่อนไปช่วยกันครับพี่น้องวันนี้ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มีสถาบันที่เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยนะรับรองคนไทยแตกเละนะครับไม่มีทุกวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีสถาบันกษัตริย์เนี่ยคนไทยจะทะเลาะกันจะตีกันจะแตกแยกกันบ้านเมืองจะไม่มีวันสงบสุขแต่ถ้าเรามีสถาบันเป็นศูนย์รวมจิตใจยึดเหนี่ยวจิตใจเราเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับความมั่นคงความสามัคคีความเป็นเอกภาพความปองดองความเป็นหนึ่งเดียวของพี่น้องเราคนไทยก็จะคงอยู่นะครับคู่ประเทศไทยตลอดตราบนานก้าวนานวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะนำนะครับ ผ้านะครับถวายห่อองค์พระธาตุนะครับแล้วก็พวกเราใครอยากจะลงชื่อก็ลงชื่อสลักชื่อนะครับแล้วก็เราจะพาเดินรอบอธิษฐานกันแล้วก็เวียนเทียนรอบกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งจิตกุศลร่วมกันจะทำงานขับเคลื่อนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อแผ่นดินไทยของเราร่วมกันนี่คือสัญลักษณ์นี่คือนิมิตหมายนี่คือปฐมฤกษ์ปฐมฤกษ์ที่พวกเราทุกคนในนามเครือข่ายปกป้องนะครับเครือข่ายปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีจะเริ่มขับเคลื่อนในการนะครับปฏิบัติหน้าที่ เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่ทำให้เราเกิดมามีชีวิตมีลมหายใจอยู่จนทุกวันนี้และเราจะทำหน้าที่ในจุดนี้ให้เกิดผลสำเร็จเพื่อปกป้องสามเสาหลักสามสถาบันของเราให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยของเราตลอดไปนั่นคือหนึ่งชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์
เราจะปกป้องชาติพร้อมกันนะครับเราจะปกป้อง
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เราจะปกป้องชาติ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อยู่อย่างจงรัก
ตายอย่างภักดี
อยู่อย่างจงรัก
ตายอย่างภักดี
อยู่อย่างจงรัก
ตายอย่างภักดี
ด้วยลมหายใจด้วยชีวิตของเราตลอดกาลนานนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก